งานนี้ต้องอันนี้เอาละ เดี๋ยวเมื่อมาอัปเดตเมื่อวานแล้วก็ต้องไปนั่นนั่นนั่นซะหน่อย อัปเดตอีเวนต์ฮาโลวีนซะด้วย แล้วก็อัปเดต อะไรเยอะแยะมากมายอย่างเช่น เสียงเกาหลีกับเสียงญี่ปุ่น แต่ตอนแต่ตอนนี้ผมเลือกเสียงญี่ปุ่นเพราะอะไรเหรอ รอมานานครับรอมานานเหลือเกินเสียงภาคญี่ปุ่นผมรอมานานเหลือเกินเกมเกมนี้ ผมจะพลาดได้ยังไง นี่ ผมจะพลาดได้ยังไงถ้าผมไม่เลือกเสียงญี่ปุ่นโถเอ้ย เอาละ ฟังเพราะเสียงฟังเสียงเพราะดีดีกว่าเอาไป อืมก็เหมาะดีนี่นะ หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อนเลยอืมสองสอง เอาละ ตอนนี้ก็รอเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 ตกอย่าเพิ่งตก เอาโนเอาโนเอาโนโนโนหยุดก่อนอานนท์อย่าเพิ่งมา เอาละ ถ่วงเวลาให้ให้ก่อน เสียงก็ใช้ได้เสียงก็ใช้ได้นะเนี่ย เสียงใช้โอ๊ยโอ๊ยอ้อแบบแอล โอ้โนโนโนอืออือไปเลยอย่านะ อย่ามาโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวจานเดี๋ยวจานจานอะไรจานโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยว จานเดี๋ยวกลับโอ๊ยโอ๊ยโอ้เพื่อนไปแล้วหนึ่ง เฮ้ยลงมาแล้วจังหวะนี้แหละใส่นัวนัวอะไรนะ โอ้เชิด เวละมันยึดมันยึดจุด อืมโคตรสนุกเลยโว้ย แค่มีเสียงภาคญี่ปุ่นความน่าเล่นก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ยโอ้ยเอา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  เอาเอาเอา เออ ใช้ท่าไม่ตายไม่กี่ไม่กี่ โถ่ยใช้ท่าไม่ตายโดยขวางตายซะก่อนเวท ต้องเริ่มเก็บไว้เลย โอ้โอเวละยืดยืดยืดขอยึดจุดละกัน หยุดก่อนเลยโอ้ยเอาไป อืมนั่นแหละไป บอกไปเลยอิตาชัยเวท อืม เอาละ จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะได้แล้วจะได้แล้วเราจะได้แล้วเราจะได้แล้วจะได้แล้วปิดฉาก ขอบคุณครับ ยึดจุดได้สักทีและ เอ็ม วี พี ก็เป็นของ <laughs> อืม สิ่งพลาดใช้ได้เลยเนี่ย สิ่งสิ่งดีสิ่งดีซะด้วย เดี๋ยวไปลองตัวอื่นบ้างดีกว่า เพิ่งเริ่มเองนะเนี่ยเอาละระเบิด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 ก่อน ดับเหมาไหมครับพี่อู เออเออเออ ไป ออกไปออกไปออกออกอ่ะโอ้เออ เดี๋ยวอ้อย คือ อืออ้า เดี๋ยวเดี๋ยว skill skill ไว้ตายไว้ตายเก็บก่อนเออ เออ เออออกไป ไปออกไปอืม เอาอะ เออเออไป ออกไปออกไป เออ เอาละยึดปืนยึดคืนมาได้นะหนึ่ง รอรอรอมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วเออเออ อือเอาเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ได้ไงมันอยู่นี่อ้า สีดำพันซูก็ใช้ได้เนี่ยสีญี่ปุ่นเนี่ย อืม เอาละ อืม เออไป นั่นแหละไปเลยเด็กเวร อืมอืม เออเอาเอาเอาชุเอา เออ ไปเอาตัวอ่ะอู้อู้อู้ เออ อะตัวเออ เวรเลย เด็กเวร เด็กเวรเด็กเวรเด็กเวรนั่นไง เอาโอเวรละตรงนี้เลยตัดสินตรงนี้เลยตัดสินไปดูปรับใหม่ ใช้ได้อยู่นะเนี่ยอืม มาละมันมาละมันมาละเออเวทเวทเวท ดักสายเนี่ยก่อนดีกว่าเพราะการตบตีกูมีแรงเปอร์เซ็นต์มันกว้างเฮ้ยเฮ้ยมันมาทัดนี้ หยุดก่อนอ่ะหยุดก่อนเพื่อนอย่าเพิ่งไปนั่นแหละดีมากไปไกลซะ เออว่ะ เฮ้ยเฮ้ยหยุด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 ก่อนหยุดก่อน หยุดนั่นแหละไปเลย เออ นั่นแหละไปเลยเด็กเวร ขอบคุณมาก อืมฮึ วัน อีเวนต์ฮาโลวีนปีอีเวนต์ฮาโลวีนนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย เล่นฟราฟาเซอีกดีกว่า โอ้โออีกฝั่งหนึ่งอือหือจัดเต็มเลยนะ ไป อะไรเดี๋ยวระเบิดระเบิด ระเบิดกัน เอาละลบไปแล้วปามัน ฮึบเอาไปไปไปเอ้ยเอ้ยเอาเตะเตะ ออกไป เอ้ย เออดา ฮึบ เอวเอวอุ๊เงี้ยเงี้ยวเงี้ยออกไปไอ้เด็กเวน นั่นแหละดีมาก เดี๋ยวละไปละวันไปแล้วหนึ่งเอาเพื่อนเราไปแล้วหนึ่ง เออไปออกไปโอ้โอ้ ฮึบ ก็ไม่ตกใจเว้ยอย่ามาตามตูตูต้องหิวเลือดก่อนเลือดตู เลือดตูไม่ไหวแล้วขอกินอึบ ทำอะไรครับไปเลย อืม อืมอืมอืม เอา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 แอะ อืมอืมอืม โอ้โอ้โอ้อะอะอะ ชิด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  เอ้ยเอ้ยเออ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 โอ้โอ้อย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมานะจ๊ะเออ เวละเวละมันจะมันจะได้มันจะได้แล้วมันจะได้แล้วมันจะได้แล้ว อาจารย์ไปก่อนออกไปก่อนนั่นแหละเอ้ยไอ้ออกไป โลก เออ โนโอ้อู้อู้อู้ ยืนก่อนยืนก่อนยืนก่อน อย่ามาท่านออกไปเลยไก่ตีนโอ้ย ชิบหายละ เออเออ โน ชิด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  เวละเวละเวละต้องเวละต้องจิกเวละเวละเวละมาอยู่อยู่ที่เรา ยังมาอยู่เออ เออโอ้โอ้ เออโอ้ย เอ้าโอ้โอ้โอ้ เฮ้ยเอ้ย เอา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  ยำใหญ่ยำใหญ่ยำใหญ่มากมากเลย เอ้ย เอ้ยต้องไล่มันต้องไล่พวกมันออกไป ไล่พวกมันออกไป เออ นั่นแหละ เออ เฮ้ยเฮ้ยเออ อย่าอย่าอยู่ที่อย่าอยู่ในพื้นที่ของเราออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้เออเออเออ มาละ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 นั่นไงเสร็จละ ชนะละ อืม อืมฮึ เล่นไปอีกเล่นไปเล่นอีกตัวดีกว่าเดิมเลยฮะ ระเบิดไม่ค่อยมีเลยทีนี้ แต่ก็นะโอ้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  ตัวอือโอ้เวทเวทโอ้โอ้ ชิโอ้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 อย่าอย่าอย่าให้มีตัวอยู่ดีดิ เฮ้ยเออ เอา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 เออเออโอ้ย โอ้โอ้เวทอย่าให้อาจารย์อย่าให้อาจารย์ได้ใช้ skill อย่าอย่า เออเอาไปเอาไป เออเออเออ เอาไป เฮ้ยโอ้ โอ้โอ้เฮ้ยเวทเวทเวทอย่าอย่าให้อย่าให้เข้าใจมันเข้าใกล้ เอาถอดมาดิเออเออเออ น่า เอาละกลางวง กลางวง โอ้ ยังไม่ทันได้ใช้เลยครับ สวยแล้วตู เอาละ เอ้ยเอ้ยเอ้ยระเบิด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  เอาเอา เอาไป กลางวงกลางวงเนี่ย ฮึ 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 เอาละ ตรงเอาละ คุ้มกันตรงนี้ดีดีดีแล้วล่ะ มันมาตรงไหน เอาไหมมามาแล้วโอ้เอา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 ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยเซ็งด่วนเซ็งด่วน โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัว โอ้โอ้เวทเวทละเวทละมันจะเท่ากันละมันจะเท่ากันละมันจะเท่ากันแล้ว โอ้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 สามต่อสามแล้วมันสามต่อสามแล้วโอ้โดโด เฮ้ยโอ้เวท โอ้โอ้ wait wait no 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 ไม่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  wait wait นะนะ
あなたたちの女王様の前にひざまずきなさい。
ไม่ครับ ไม่คุกเข่าต่อหน้าป้าเด็ดขาดผมไม่เอา